สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับหมอนทองอีกครั้งนะคะ แต่วันนี้หมอนทองจะมาพูดถึงนางเอกสาวร้อยล้านของเรานะคะ เบลล่า ราณีนะคะ ตอนนี้อยู่ในใจหลายๆคนแล้วยังไม่พอนะ ยังไปอยู่ในเกม ROV ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการสร้างเซอร์ไพรส์มากๆเลยสำหรับ คอเกมทั้งหลายนะคะ ที่ทาง ROV เขาก็ได้ดึงนางเอกร้อยล้านอย่างเบลล่ามาเป็นต้นแบบนะคะ ที่มาในทีมนักเบลล่า นักบัลเล่นะคะ เรียกได้ว่าเป็น skin ที่สวยมากเลยนะคะ ถอดแบบออกมาจากนางเอกสาวเบลล่าของเราเป๊ะๆเลยนะคะ เพราะความพิเศษของ skin ใหม่นี้คือ เป็น skin แรกของเกม ROV ด้วยนะคะ ที่มีต้นแบบมาจากคนจริงๆ แถมยังให้เสียงภาษาไทยโดยเบลล่าอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ สายเกมทั้งหลาย ROV ทั้งหลายนะคะ ก็สามารถ ชมความสวยงามทั้งนอกจอในจอนะคะ ทั้ง ในเกมด้วยนะคะ ก็ฝากให้สาวกเกมทั้งหลายนะคะ เล่นแล้วก็อย่าเพลินนะคะ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ